วัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แน่นอนมันสอนอะไรกูเนี่ยว้ายไม่ต้องสอนพี่ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนั้น มาอยู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ ไอ ดี เดิม เพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟใหม่ เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์แล้วก็เลยทำคอนเทนต์เล่น ไอ ดี เซิร์ฟใหม่ สี่ห้าศูนย์นะเห็นปะเนี่ย สี่ห้าศูนย์ มันเป็นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดที่ผมนะ เพิ่งเล่นคนแรกของเซิร์ฟแน่นอนเพราะผมขี้โม้แน่นอนนั่นไงเรียบร้อยเฮียผมก็จะพามาทัวร์ว่าวันแรกของวันแรกของการเป็นสายฟรีผมเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยที่ผมพาไปดูเลยก็คือทางด้านของหยกที่ผมมีอยู่ สี่พัน แล้วก็ข้าวปั้นผมซื้อไปประมาณห้าครั้งนะเนี่ยซื้อไปห้าครั้งแล้วก็ ทองผมซื้อไปสองครั้งไม่ได้กดซื้อต่อนะ ส่วนกิจกรรมไอ้ตรง ร้านค้าอุราฮาร่าปะเนี่ยตรงร้านอะ เนี่ยตรงเนี้ยผมก็ซื้อมาประมาณนี้นะไม่ซื้อแค่อันนี้นะเพราะมันมันคุ้มแหละแต่ผมไม่อยากซื้อเท่าไหร่มัน มันดูไม่ค่อยคุ้มแค่นี้แล้วกันนะ นี่คือเติมเงินมีรางวัลคืออะไรอ๋อ ช่างมัน แล้วก็ดูทางด้านของอ่าพวกแบบอะไรปะ ตรงแบบตัวละครนะผมนั้นปั้นตัวอะไรไปบ้างนะครับ ตัวละครที่ผมได้นะครับก็คืออุคิทาเกะ เอส เอส อาร์ ตัวแรกที่ผมได้คืออุคิทาเกะถามว่าโอเคไหมโอเคนะสำหรับผมคือผมชอบเลยตัวนี้เอามาเล่นในช่วงแรกๆค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลย ส่วนพลังก็ประมาณนี้เพราะมันมันเพิ่งเล่นนะเป็นสายฟรีที่แบบไม่มีเฮียอะไรเลยตอนนั้นคือเหมือนกูแบบ มันเด็กหน่อยเพิ่งหัดเล่นนะตอนนั้น <laughs> ไม่มีเฮียอะไรเลยอ่าส่วนไออันเซิร์นผมก็สุ่มไปประมาณยี่สิบครั้งได้นะเนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้งละก็สุ่มไปเพื่อเอาของเอา อะไรก็ว่าไปที่ว่ามันแจกนะ ส่วนแบบพวกแบบอันนี้มันก็ยังมีอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันดับพลังก็ประมาณสามสิบสี่คือมันสู้มันมันไม่ใช่วัดพลังเยอะวันแรกนะคือพลังจะเป็นแบบเป็นล้านก็แบบก็ก็คือเทพนะเฮียไม่ไม่น่ามีถึงนะ แล้วก็มาธนาคารหน่วย หน่วยของผมก็อยู่ที่อันดับสองใช่ปะเออใช่เป็นอันดับสองนะคือผมเป็นหัวกิวเองคือเป็น หัวกิวที่ให้คนอื่นเขาสร้างให้แล้วกูก็ไปก๊อปกิวเขามา <laughs> ก็นี่นะคือชื่อกิวผมก็ประมาณนี้นะคือยังรับคนเข้ากิวอยู่นะครับคือยังไม่เต็มนะเหลืออีกสองที่แต่น่าจะเตะคนออกนะคนที่พลังน้อยกว่าหมื่นห้าผมก็จะเตะออกนะนะแบบพวกที่แบบ คือเขาไม่ไม่ได้ค่อยเล่นนะพวกพลังหมื่นห้านะผมก็จะเตะอยู่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆก็ ขอแบบพลังสักสองหมื่นขึ้นนะถ้าสองหมื่นขึ้นผมก็จะรับรับเข้าเลยไม่มีอะไรเลยสักอย่างนั่นแหละประมาณนั้นนะเพราะว่าเราจะไม่มีเหี้ยอะไรให้ทำเลยก็ มันไม่มีอะไรจริงๆอะช่วงวันแรกที่ไอเนี่ย ที่เข้ามาก็จะมีข้าวเคปจิที่ต้องพลังแสนหนึ่งถึงแปดหมื่นใช่ปะเนี่ยเนี่ย ได้ตัวมาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะถ้าได้ตัวนี้มาก็คือสี่ดาวก็เก่งแล้วไม่ต้องทำห้าดาวหกดาว แค่สี่ดาวมันก็เก่งแล้วเพราะว่าตัวมันเก่งมาก ส่วนเพื่อนในเกมผมก็นี่เลยโคตรเยอะบ้างโคตรเยอะเพื่อนๆก็สามารถแอดผมมาแล้วนะผมรับหมดทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่เด็กน้อยหรือใครก็ช่าง รับหมดทุกอย่างส่วน เนื้อเรื่องผมก็เล่นไปถึงด่านบทที่ห้านะ แต่ผมไม่ได้ติดนะแค่เข้าปั้นมันหมดเพิ่งเข้าเกมมาเพราะผมเล่นไปได้นานสักพักหนึ่งแล้วก็ด่าน Elite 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 อะไรวะ dungeon Elite ก็ ด่านที่สี่นะไม่ค่อยได้เล่นอะจริงๆนะคือ มันเล่นยากอะช่วงแรกๆอะผมขี้เกียจเล่นไปเพราะว่ามันมันผ่านยากอะใช้เวลาประมาณ ด่านหนึ่งต่อประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีต่อหนึ่งด่านซึ่งมันนานมากซึ่งแบบขี้เกียจอะเหี้ยจริงๆนะ มันไม่มีอะไรให้เล่นจริงๆส่วนไตห่ออะไรก็ไม่มีส่วนที่ผมจะมาพูดที่พี่ครับ มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วพี่นั้นจะทำคลิปทำไมแน่นอนผมทำคลิปนั้นก็เพื่อสอนเพื่อนๆเออสอน <laughs> มาชวนเพื่อนๆนั้นมาเล่นเซิร์ฟใหม่ด้วยกันเพราะว่าผมเหงานั่นเองนะครับ แล้วมันก็แน่นอนอยู่แล้วที่ผมนั้นจะมาเล่นเซิร์ฟใหม่ทั้งทีนั้นมันก็ต้องไม่ธรรมดาเพราะว่าผมนั้นจะเล่นเป็นสายฟรีไม่เติมแม้แต่บาทเดียว แม้แต่บาทเดียวก็จะไม่เติมนะครับก็ก็จะเป็นสายฟรีแบบเต็มตัวที่แบบ แพ็คเบียร์คูยะก็จะอยู่เนี่ยตลอดไปแล้วก็จะแบบ จะไต่ top ให้ได้ top มากที่สุดประมาณแบบ top top หนึ่ง top สอง <laughs> เฮ้ยกูฝันหรือเปล่าแบบนั้นนะอย่ามาทำไม่ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องเพราะว่าคนเขาเติมแล้วสายฟรี จะดันพลังอาจจะยากหน่อยแต่ arena เป็น top หนึ่งอาจจะทำได้แค่อาจจะนะแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณแปดร้อยล้านปีแสนก็ถึงจะสู้เขาได้เฮีย เอาแหละเอาจริงๆแล้วผมก็ว่าจะแบบที่ผมทำคลิปนะก็ไม่ได้จะมารีวิวอะไรนะเพราะมันไม่มีให้รีวิว ที่ผมนั้นเข้ามาทำคลิปนี้ก็เพื่อว่าชวนเพื่อนๆทุกคนนั้นว่า มาเล่นเซิร์ฟสี่ห้าศูนย์กับผมครับก็ผมเหงาผมมีเพื่อนเล่นไอ้ประมาณเนี้ยเออก็ เซิร์ฟสี่ห้าศูนย์นะก็กิวผมก็เป็นกิวอันดับสองก็สำหรับใครที่มาเล่นก็รู้สึกรู้ตัวว่าตัวเองพลังเยอะๆก็ add เพื่อนมาได้ ส่งคำขอเข้ากิวมาได้เลยผมก็จะรับ ทุกคนนะที่พลังเกินสองหมื่น ก็ประมาณนั้นแหละส่วนในวันนี้ก็มันไม่มีอะไรแล้ว ก็จะทยอยทำเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกเปิดศักดาเพนสายฟรีเซิร์ฟสี่ห้าสู้แล้วก็จะเป็น อี พี สอง อี พี สามอะไรก็ว่ากันไปส่วนสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ให้พูดให้ถึงอะไรแล้ว ก็ต้องขอลาทุกคนไปเลยแล้วกันในตอนนี้แล้วกันนะก็ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะก็ ไว้เจอกันใหม่ในวันที่เราได้เจอกัน สำหรับวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ